นะครับ กินเยอะ ไม่รู้ โจ๊กเกอร์ไหนกินครับ ไปโจ๊กเกอร์นะครับไหนกินเนาะวันนี้
แกงฟัก
แกงฟัก เบิ้งเนี้ยเบิ้งไงเป็นเรื่องข้าวปุ้นบ่
แกงครับ
มีพี่น้องเรียกข้าวปุ้นมาบ่วันนี้
อันนี้ของกะเพราครับ
อ๋อจุกๆเนาะตีนไก่โอ้พี่น้องอยากกินนะบาทนี่หิวขอแล้ว ไปก๊อฟสุรทิน สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ กินข้าวแล้วบ่ ได้กินข้าวอยู่ เวที พายเบิ่งว่าแม่เห็นยังสู้กินนะครับ พระเอกแหลม
ครับผม
กินข้าวไป กินข้าวแล้วบ่ อ๋อ เราแต่งหน้าเนาะเดี๋ยวมาหาของกินท่านได้กินข้าวอยู่
เอาเว้นนี่ก็ไปแห่พี่น้อง
ไปไหนไปเต้นอาหารรถแห้งเพิ่นบ่
เต้นรถแห่ม่วนครับ
ก็นะ น้องอาร์ตนี่ พี่น้องอาร์ตครับผม ยังครับ ฮะ อ๋อให้ผมบ่โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่อาร์ตครับผม พี่อาร์ตเอาแล้วฉีดชุดไหนนะครับ ครับผม อ๋อขอบคุณครับพี่อาร์ต ไปหาเรื่องแล้วกินนะครับ หาเรื่องเขากินก่อน บ้านนี้แท้พี่อาร์ม